ผ้าจับเด้อผ้าจับ มีผ้าป่ะ ทิมเก็บนะ โอ้ใช้ถุงจับอนาถาแท้ผ้าเราไปไหนหมดวะโอ้นู่นผ้า มาแล้วครับน้องลีโอ ตกปลาใส่ถุง เนาะ พอยังกับไปทุ่งนาบ้านเราเนาะ
ล่องนี่พอดีเลย
ฮะ
ก้อนนี้เนี่ย
ก่อนดีนี่มั้งติดอีกแล้วมั้งน่ะ
ประจำอ่ะก้อนนี้ติดประจำ
เออ
ก้อนนี้หลายลูกเลย
ใช่ เดี๋ยวแล้ว โอ้ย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  โอ้ยเอาขึ้นมาดิ เดี๋ยวมันจะตกน้ำ โอ้ตัวใหญ่ เออกินลอยๆนี่ แจ๋ว แจ๋ว เอออย่างนี้ ธรรมดาเราจะชอบตัวกินตัวเล็กๆไม่ใช่เหรอตัวใหญ่ฮะ
นี่ไงตัวน้อย
ฮะเออตัวเล็กเอาไว้ตัวใหญ่ปล่อยให้มันไข่ นี่จับใต้เชือกเลยจับใต้เชือก นี่จับมันรอดนี่อยู่ ไม่ปล่อยนี่ เออนี่จับใต้เชือกเห็นปะ จับตรงใต้ปากนั่นแหละแต่มันอยู่ตรงใต้เชือกเห็นปะไม่เชือกมันร้อยปากอยู่นี่มองนี่ยังเห็นเลยเนี่ย เออนั่นน่ะ นี่มันร้อยคางอยู่นี่เชือกอ่ะเออเอาจับไหม จับเลย นี่มันร้อยปากอยู่นี่ มันตอนมันสะบัดนี่มันจะเข้ามือเราอ่ะ เออมันม้วนนี่ท่าไหนมาม้วนรัดแบบนี้วะเนี่ยว่าร้อยปาก ร้อยหมดเลยเนี่ย กดแล้ว เอา กดเลย เอาจับปาก จับปาก ปากตัวเอง ถึงปะ โอ้ยกนี้จับฝังอย่างนี้ฝัง แจ๋ว โอ้ไซส์นี้เนาะ
สัก10 ตัวดิ
เอามากกว่านั้นก็ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเอา
เอา10 ตัวพอ
พรุ่งนี้ น่าจะเข้าแล้วล่ะ
ข้างหน้าไปไหม
ไปล่องน้ำลึกอ่ะ
ตามไปก่อน เป็นปลาที่เจ้าไง
พรุ่งนี้ไปล่องน้ำลึกไหลเอาเพราะน้ำลงเชี่ยว เราก็ใส่น้ำขึ้นเอา
นั่งปลาไปกินเลย
เดี๋ยวก็รู้หินมือปลา หินนะมันไม่สู้อ่ะ ใช่ป่ะ โอ้ย ไหน เดี๋ยว
กำลังดี
มาเด้อใจเย็นอีก
ตะวันยังไม่ตก
โอ้ย ใจเย็นอะไรขนาดนั้น อย่าไปหวังมันมากนะน้ำบ่อหน้าเราอ่ะ <laughs> ไม่รีบอีกแล้วโอ้ได้หมดเลย มายัง
มัดเหมือนกัน ไม่เป็นมัดข้างบน มัดได้เป็นตัวเดียว
ข้าว ได้แล้วได้แล้ว เสียนมัดอีกแล้วอ่ะ ก็แบบนี้แหละ ฮะ เห็นมั้ง ธรรมดามืดๆนี่กันเป็นปลาเก๋าอย่างเดียวละมั้ง
โอ้ยเก๋า
ฮะ นี่ เฮ้ย
ดูแลคนแรงๆ เขาบอก
โชว์พี่น้องเราหน่อยเขาจะได้รู้ว่าเป็นปลาอะไร
เก๋าครับไอ้ลาย
ลายครับ
ลายลายลายร้อยเลย
<laughs>
ตาเอกบอกจะนัดเรืออยู่แต่ไม่รู้นัดเมื่อไหร่
ใจเย็นๆซ่อมบาดแผลตัวเองให้เรียบร้อยก่อน ไม่ไปไหนหรอก
รถเยอะ
รถเยอะ เขาเป็นช่างเองอ่ะดีหรอก
ยังมีอีกคันนึงอยู่ ใหญ่ด้วย
ฮะ
ใหญ่
รถเขาเยอะนะ
มีรถหลายคันอยู่
ไม่ได้มาก็คิดถึงเหมือนเดิมเด้อช่างเอก คิดถึงเหมือนเดิมแหละทีมงานเรา ตาเหลาด้วยตาเหลาอ่ะเมื่อไหร่จะเลิกเมาขึ้นนักทีตาเหลาอ่ะ
ตาเหลาบอกช่วงนี้ติดธุระอย่างเดียวเลย ชวนออกนอกบ้านติดธุระอย่างเดียวเลยตาเหลา หาว่างไม่ได้เลยติดธุระ
อืม
แล้ว
ฮะ เอ้ยเราจะหลุดง่ายขนาดนั้น มันร้อยเปล่าตรงนี้มันลึกนี่ ต
สามตัวแล้ว
รงหัวนี่เราไม่เคยได้ลงเลยเฮ้ยนี่
อุ้ย
อะไรหลุด คันแดงนี่ไม่ธรรมดาแล้วคันแดงนี่ คืนนี้สงสัยจองตรงนี้อีกแล้วมั้งเนี่ย
ปกติ
ปล่อยมาก่อนลูก
เฮ้ยขาดเลย
ฮะ โอ้โห
ร้อยเลย
ปลาสาก ชัวร์เลย
ปลาลิงนะเนี่ยอู้ตัวใหญ่นะ
ปลาสากอีกแล้ว
จริง เมื่อกี้มันติดเบ็ดหนูไปด้วย
ฮะ
อย่างนี้เลย
ขาดแล้วอันนี้เป็นอะไรลวด
สลิง
สลิงเหรอ
ใช่
ว้าสลิงขาดไอ้สากแล้ว
ขาดไกลใส่ถูท้องไม่น่าขาด
ไม่ ขาดปากมันนั่นแหละ
ครับแม่เยอะนะครับ
โอ้
ครับ
เอาแล้วเข้าแล้ว
ล่างเยอะแม่เยอะเยอะเยอะเลย
เอา หายแล้วนะครับตอนนี้เราเข้าที่เข้าหมาย
โยกไปโยกมา มันต้องเฝ้าอ่ะ
ถึงว่านะทำไมปลาเล็กมันไม่ค่อยเอาเนาะ
โอ้โห ดึงวิ่งอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ ตกปลาได้หมึกใช่เลย
เนี่ย
แปลกดีเนาะ
เอาชู
แปลกดีเหมือนกัน
ขึ้นหน่อย มาทางนี้ดิ หน้ากล้องอยู่ไหน
เกี่ยวเบ็ดเลยใช่ไหม
นี่เกี่ยวเลยเนี่ยนะด้วย
เยี่ยมเลย
เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย
อุ้ยวุบวับวุบวับเนี่ยหมึกชอบ ยังไม่ทันได้เกี่ยวเหยื่อเลย
เกี่ยวเลยเนี่ย
คนตกหมึกไม่ได้หมึกคนจะตกปลาได้หมึกแทนแล้ว
ฝั่งนี้เราไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวผมเปิดหลอดนี้ให้ มันน้ำมันไม่ลึกไงไม่อยากจะเปิดเดี๋ยวกลัวปลาใหญ่มันกลัวไง
สวยด้วย พอดีเป๊ะเลย
เอาเร็วๆครับมัดเบรกเร็วๆครับ อย่าสั่นอย่าสั่นหมึกมันจะตายก่อนดิ
ห้อยตรงติ่งตรงติ่งแล้ว
ฮะ
มันไม่น่าตายเร็วขนาดนั้น มันเกี่ยวมานี่หว่า เกี่ยวหัวเลยอ่ะ
มันกินไงมันเข้าไปกินเหยื่อไงเหมือนตัวหมึกหอม นะครับ ตกหมึกตกปลากันนะครับ โอ้ระวัง อะไรวะ
นนหมึกว่าลอยเป็นแพอยู่
อะไรช่างแก้ว
ไอ้สร้อยเนี่ย
ไอ้ซอยปะ กินสไตล์เนี่ย เด้งๆหนักๆเบาๆ เอานะครับมาลุ้นกัน แหมทำไมไม่เป็นนาโดวะเจอสายหวานวะ <laughs> ธรรมดาเขาไม่ค่อยพลาดนะตัวแรกดันปล่อยไปด้วยนี่
ไม่ใช่หลุดด้วยนะ
เอ้ยโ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 อ้ย โอ้โห
ไซส์ของแท้
อันนี้อันไหนเนี่ย
จิ้มปากไว้
สลิง อ๋อมั่นใจ ของนาโดขาดก็สลิงไม่ใช่
ขาดกลาง
มาลุ้นกันครับมาลุ้นกัน
สลิงมันเล็กไปเปล่า
นะ ไหนบี้ <laughs> นี่ไงอันเขียวเราอยู่บนหลังคานี่ไงลูก ถึงปะโอ
โอ้ยห้ลามนี่หว่า
ย ไอ้หลาม รักดีนะลูก หักเลยหักคอเลย อึ๊บเอาขึ้นมา ปล่อยไว้ก็
ตัวใหญ่ด้วยนี่
เละเลย
<laughs> เอาไม่อยู่เลย เดี๋ยว
ไปแล้วสวิงไปหมดแล้วเอา
เบ็ดมันเกี่ยวเบ็ดมันเกี่ยวเบ็ดมันเกี่ยว เอานั่นออกก่อน เอาเบ็ดออกก่อน สลิงเนาะ
สลิง
เอาไอ้นู่นมาครีมอ่ะ
เอาไป ระวังนะพ่อ
จับไว้ก่อนจับหย่อนหย่อนหย่อน
ไม่ปลดจากปากปลาก่อนแล้ว
อ๋อตีเบ็ดตาเดียว ไหน
กินสามทาง
ไอ้นี่ไหนเอาช่างแก้วเอาเบ็ดไอ้นี่อยู่นี่ เอาถือเองปลดเอง มันกินเบ็ดตาเดียว อ่ะเดี๋ยวชิม3 รุม 1ครับ ระวังเด้อ กินเองนี่ว่า ให้ไปกำปากไป <laughs> ลอยลอยลอย เอาชิมพ่อมาดิดำดำอ่ะแข็งแข็งอ่ะลูก นี่อยู่ในล็อกนี่ เอามา นี่ อันนี้ดีกว่าแข็ง
อือหือ
เพิ่งซื้อมาใหม่นะเหลืองอ่อยนะ
ใหม่จริงๆ
เป็นนี่หลุดมาดิ
โอ้ย
เอาลงไหนเนี่ย
เอาลงห้องนี่
หมึกเราก็อยู่นี่นะ
ห้องแช่ห้องแช่
ฮะ
ห้องแช่เลย
หมึกเราก็อยู่นี่ เอาเนาะตัวขนาดนี้มันจะเละอะดิ
นั่นน่ะมุดไปเรื่อยแล้ว
ตัวใหญ่เลย2 โลกว่าได้มั้งเนี่ยไซส์เนี่ย นอก
โอ้ เละ
เละ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยว
ไม่นึกว่าไอ้สร้อยเว้ย
เหมือนกันเลย
กินสไตล์เดียวกันเลยเนาะ
ใส่
เห็นวิ่งจี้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  นะครับ แต้มแรกของเรานะครับปลาตัวแรกนะตัวแรกมันก็หลุดไปแล้วล่ะ ค่อยเจ็บค่อยอะไรไป แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ของแซ่บ
เอาตัวที่หลุดมาด้วยนะ
ถุงหรืออะไร
ถุง บอกไอ ฉลามขึ้นหน้าน้ำไม่ได้นะ
มาตัวแล้วเหรอ
มาละ
มาแล้วเหรอ ตั้งนมตั้งนานมาแล้วเหรออ้าวแล้วใครจะปลด
อ้าว
ช่างแก้วหยิบอย่างนี้เอา ใช้ผ้าจับลูกกันลื่น
ผ้าอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
ผ้าอยู่ไหน ฮะ ผ้าเราเยอะๆไปไหนวะ มาแล้ว ตามเหรอ ยกขึ้นมาลูกกำยกขึ้นมาเลย มันจะง่ายป่ะ ฮะคืนเหรอ
เราไปได้ไง
ระวังเด้อ หักฟันก่อนลูก หักฟันนะ มันจะโดนมือหนีบปั๊บหนีบปั๊บ
ตอนไหน
นี่ฟันบนอีก3-4 ซี่นี่
โอ้
หนูแย่เข้าไป
ไม่ต้องปลดแล้วมั้งอ่ะ
ฮะ เห็นปะล่ะ
มีสองตัวเนี่ย
นู่นน่ะอยู่ในนู่นน่ะ
ยิ้มไหม
ชี้มาลูกเนี่ยหางโผล่แล้วน่ะ มันจะโดนฟันน่ะเสียว คุ้นๆไหมลูก คุ้นๆไหม คุ้นๆเหมือนเวลาเราจับฉี่ไหม <laughs> เฮ้ยอย่าลงอย่าลงเดี๋ยวมึกตายนู่นๆใส่ตะกร้านั่น เอาเอ็น
นี่
อะไรอะอะไรอะ
เข้าปากพอดีเลยพัน
อุ้ย ตกใจ <laughs> เดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวมือแหกนะ
มาตามสัญญา <laughs> มาตามสัญญา
นี่ไงคิม ต้องการคิมไว้ไหน จับจับจับดีกว่ากันมันสะบัด คุณมา
พูดอีกแล้ว ใส่ตามทางเลยอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว น้ำเดิน กินปะ
โอ้เล็กไป
ฮะเล็กไปอ่ะ
ใช่
เล็กเล็กไม่ว่ายาวดีนะ <laughs> อ้าว แผนกเอาดูเขาจะแก้หน้าได้ป่าวลูก ตัวแรกก็ปล่อยไปก่อนใครก็เพื่อนเลย เห็นไหม เอื้อมชะโงกไปเดี๋ยวตกน้ำเอาขึ้นมา ตาหวาน จะพาจับ ลาก โอ้แล้วสายเอ็นมาจากไหนเนี่ย